ครับกับภารกิจในการลากรถโดยใช้ รถ Toyota Revo สี่คูณสี่ ในการลากนะครับผม ลองทดสอบสมรรถนะ ของเครื่องยนต์ดูนะครับ ครับหลังจากการทดสอบดูนะครับ สามารถ ดัดแปลงและนำมาทดสอบในการลากได้นะครับผม ครับส่วนตัวนี้เป็น Isuzu จี เอ็กซ์ แซด สองเจ็ดศูนย์ กับภารกิจ ในการลากหาง ลูกพ่วงนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเราดัดแปลงต่อชุดพ่วงลำโพงข้างหลังในการลากลูกพ่วงนะครับผม